ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International
Happy Health ใส่ใจในสุขภาพเสาร์นี้ เราจะได้มารู้เรื่องของ ตาเขตาเหล่ ขณะนี้หรีดอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านจักษุแพทย์เด็ก และเรื่องของตาเข แพทย์หญิงวิมลทิพย์ลยานันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเริ่มก่อน ทำไมถึงตาเขทำไมถึงตาเหล่
ค่ะ
กรรมพันธุ์หรือเปล่า
ก็โดยส่วนใหญ่จริงๆมันมีหลายชนิดมาก แต่ว่าที่เราจะเจอกันบ่อยๆ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของตาเขเข้าในกับตาเขออกนอก
อืม อืม
นะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็จริงๆต้องแบ่งตามชนิดของตาเข แต่ว่าถ้าพูดรวมๆเนี่ยก็คือว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือไม่ทราบสาเหตุ เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นเรื่องของมีสายตาผิดปกติ
อืม
เช่นในเรื่องของสายตายาวมากๆ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดตาเขเข้าในได้นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องอันที่สามก็คือเรื่องของการมองเห็นที่ผิดปกติ ความสามารถในการควบคุมตาให้ตรงเขาก็จะเสียไป ก็จะเป็นตาเข นะคะ
อืมอืม
สุดท้ายก็คือว่าในเรื่องของพบกับร่วมกับโรคอื่นๆนะคะเช่นในเรื่องของภาวะไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
เด็กที่มีเรื่องของดาวน์ซินโดรม
ทีนี้มีวิธีการรักษามันไหมคะ
ก็วิธีการรักษาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าต้องขึ้นอยู่กับชนิดของตาเหล่ตาเขแต่ว่าถ้าในตาเขแบบชนิดที่เป็นตั้งแต่เด็ก
อ่า
และไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องผ่าตัด
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาในการผ่าตัดเนี่ย ระยะเวลาที่ต้องรักษาเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กเล็กโดยเฉพาะที่เป็นตาเขเข้าในอะค่ะ เกิดมาเนี่ยเขาจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการมองเห็นภาพสามมิตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสองขวบปีแรกถ้าตาเด็กเข
อืมอืม
เด็กไม่มีทางเห็นภาพสามมิติแน่นอน เพราะว่าภาพสามมิติจะเกิดได้ต่อเมื่อเด็กต้องเห็นตรงดีทั้งสองข้าง
อืมคือจะเบี้ยวเบี้ยวไม่ได้
นะคะเพราะฉะนั้น เบี้ยวๆไม่ได้เบี้ยวๆไม่เห็น
อ่า แต่ทีนี้เด็กจะรู้ได้ไงอะ
นะคะ เด็กนั้นไม่รู้อยู่แล้ว
ใช่อ่า
แต่ว่าต้องเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าญาติ
ที่ต้องสังเกตเด็ก
ต้องสังเกต
อ๋อโอเค
ค่ะแล้วพวกนี้ก็ต้องรีบผ่าให้เร็ว
อืมอืมอืม
ถ้าผ่าเลยไปสองขวบไปแล้วเนี่ย ถึงผ่าตอนนั้นก็ได้แต่เรื่องของความสวยงาม แต่ในเรื่องของการทำงานในการมองเห็นพวกนี้จะไม่กลับมาแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอารีบมองบุตรหลานของท่านถ้าเป็นกรณีแบบนี้รีบพบแพทย์ด่วนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะดีค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด